ข่าวด่วนกับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับ ศิลปินดังคนนี้จะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าศิลปินดังคนนี้ครับ ก็เผยนะครับข้อความล่าสุดเลยบอกว่าเป็น FC หนูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่โพสต์สั้นๆนะครับ แต่นะครับก็อึ้งเหมือนกันครับทุกคน ศิลปินคนนั้นครับทุกคนนั่นก็คือพี่แมนมณีวันนั่นเองนะครับ ล่าสุดครับทุกคนลุงแมนมณีวันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความครับ หลังจากที่ถ่ายรูปคู่กับคุณครูหมอนอิง แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่าครูหมอนอิง ผู้ดูแลดวงใจใครหลายๆคนนะครับ FC หนูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะครับ ก็คือพี่แมนเนี่ยก็มีการไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ แล้วก็โพสต์แบบนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งครับ อยู่ที่ไหนใครก็รักครับทุกคนอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นไหมฮะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอยู่ต่างประเทศ ไม่เคยสัมผัสน้องตัวเป็นๆแต่ก็ยังรักน้องมากขนาดนี้ครับทุกคน และคนที่อยู่ใกล้ล่ะจะรักน้องมากมายขนาดไหนครับ ยกตัวอย่างเลยครับ อย่างทุกวันนี้คือน้องสามารถพิสูจน์ แล้วก็ได้ใจคนในวงกันเยอะมากๆครับทุกคน ล่าสุดนะครับทางด้านป๋าอำนาจเห็นไหมครับ ก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับน้องนะครับ บอกว่ารูปหาดูยากแล้วก็อัปเดต story กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่อยมากๆนะครับทุกคน ซึ่งลุงอำนาจเนี่ยไม่ค่อยได้โพสต์หรือว่าไม่ค่อยแสดงความรู้สึกรักใครแบบนี้มาก่อนนะครับ และพี่แมนมณีวันทุกคนคิดดูสิครับว่าเป็นศิลปินที่โด่งดังขนาดนี้ มีชื่อเสียงขนาดนี้ครับ แต่เป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง และลุงแมนมณีวันเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจออะไรนะครับ จะเจอดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงแมนมณีวันเนี่ยก็จะขอเป็นลมใต้ปีกให้กับน้องนะครับ เพื่อที่จะผลักดันนะครับให้กับนกตัวนี้เนี่ยบินได้สูงที่สุดครับ พี่แมนมณีวันเคยพูดเอาไว้ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าจะเจอดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านนะครับ ตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ได้มีการโพสต์นะครับ บอกว่าทำไมต้องมาทำแม่หนูนะอันนี้เป็นเรื่องราวในอดีตไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นลุงแมนมณีวันเนี่ยก็ได้มีการโพสต์แบบนี้คือได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยนะครับ ลุงแมนเนี่ยก็บอกว่าน้องเป็นคนกตัญญูนะครับ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมาเปลี่ยนแปลงในวงการหมอลำนะครับ ลุงก็จะขอเป็นลมใต้ปีกให้กับน้อง ดันให้กับน้องบินได้สูงที่สุดนะครับ และลุงแมนทุกวันนี้นะครับ ลุงแมนก็ส่งเสริมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นศิลปินดังที่ต้องบอกว่าไม่ได้เอ่ยปากว่าเป็น FC แฟนคลับใครง่าย ๆนะครับ ลุงแมนมณีวันหรือ พี่แมนมณีวันเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับทุกคน นะครับแล้วเขาลงรูปน้องอย่างภูมิใจเลยนะครับ ทุกคนคือแบบน่ารักมากแล้วก็เป็น Facebook ที่เป็น Facebook จริงด้วยนะไม่ใช่เป็น Facebook FC Fan Club นะครับก็คือได้ลงเอาไว้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็คืองานของพี่แมนมณีวรรณเนี่ยก็คือเข้ารัวๆกันทั้งคู่นะครับนะเข้ารัวๆกันทั้งคู่แล้วก็ถ้าใครยังจำได้เนาะลุงแมนมณีวรรณเนี่ยเคยท่องคาถาอุ๋งอิ๋งด้วยใช่ไหมครับก่อนปล่อยเพลงนะทำให้เพลงเนี่ยโอ้โหติดหนึ่งในมาแรงกันเลยในตอนนั้นครับทุกคนแฟนคลับ FC ก็เข้าไป support นะครับสำหรับผลงานของพี่แมนมณีวรรณนะครับและทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งคือวางตัวดีมากๆครับทุกคนวางตัวดีมากนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรายังไม่เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไปไหนเลยครับทุกคน นะไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งวางตัวแบบนอกเหนือจากที่ตัวเองเคยมาตั้งแต่มาวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับน้องก็ยัง ไม่เลือกอะไรที่สบายน้องก็เลือกอะไรที่ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรสบายใจมากกว่านะครับทุกคนไม่ได้แบบว่า ข้ามเลเวลไปไกลอะไรแบบนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ทุกวันนี้ยังกินข้าวข้างทาง ยังเดินตลาดนัด ยังกินต้มอึ่งส้มตำนะครับทั้งที่ตัวเองมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายแต่น้องเลือกที่จะไม่ทำครับเหมือนที่แม่หน่อยได้โพสต์เอาไว้นะครับว่า รู้ว่าตัวเองมาจากไหนนะครับแล้วก็จะไม่ฝืนตัวเองนี่คือคำพูดของ แม่หน่อยนะครับที่ได้พูดเอาไว้นะครับทุกคนแล้วก็ ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยประพฤติปฏิบัติตัวเองนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคำสอนของแม่หน่อยนะครับอีกหนึ่งคนด้วยที่สอนให้กับน้องนะครับทุกคนนะ ฮะแล้วก็วันนี้นะเราก็ดีใจครับที่เห็นพี่แมนมณีวรรณเนี่ยได้พูดถึงน้องแล้วก็ เผยสถานะนะครับเผยว่าเป็น FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิมก็เท่าที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของพี่แมนมณีวรรณเนาะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็น FC ใครง่ายๆนะทุกคนศิลปินดังคนนี้นะครับซึ่งเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับยิ่งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนะครับยิ่งทวีคูณความปังทวีคูณความดังขึ้นไปอีกนะครับสำหรับพี่แมนมณีวรรณครับทุกคนแล้วก็ยิ่งมารักมาเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหปังขึ้นไปอีกนะครับเนาะพี่แมนก็ได้โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะครับทุกคนอุ้มอิมก็ทุกคนก็ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับสำหรับFacebook ของ ลุงแมนมณีวรรณของเรานะครับ ปังมากนะครับเดี๋ยวมีข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะว่าคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างนะครับอ๋อพี่นุชนุชนันก็ยังบอกว่าลุงแมนของน้องอุ๋งอิงนี่พี่นุชนะครับพี่นุชนุชนันนะครับแล้วก็มีคนก็บอกว่าน่ารักมากเลย นะครับน่ารักที่สุดเลย FC พี่แมนครับ FC พี่เมาวันเขามั่น ใช่ไหม พี่เมาวันเขามั่นครับไอแมนนะครับน่ารักมากเลย นะครับโดนตกแล้วFC แฟนคลับก็ไปคอมเมนต์อย่างนั้นนะโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกแล้วนะครับด้วยความน่ารักของน้องแหละครับทุกคนที่มัดใจหลายๆคนในวงได้เนาะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายท่านมากๆครับย่าสุภาพเนี่ยลงรูปอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือ เขาก็เห็นแล้วเนาะว่าน้องวางตัวดีมาโดยตลอดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเลย ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยพิสูจน์คนได้จริงๆตลอดระยะเวลา1ปีอุ๋งอิ๋งไม่มีด่างพร้อยนะครับเหมือนที่แฟนคลับ FC เนี่ยได้บอกเอาไว้ครับทุกคน นะก็ปังมากๆแล้วก็อยากให้น้องวางตัวแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ support เนาะในเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับเวลาอุ๋งอิ๋งจะทำอะไรน้องอิมก็จะมีการอัปเดตนะครับให้ทุกคนได้ดูกันอยู่ตลอดนะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แมนมณีวันด้วยก็ใกล้จะเดินทางมาถึงวันปิดฤดูกาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนที่กำลังจะเดินทางไปหรือจะเดินทางไปบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนก็ต้องวางแผนดีๆนะครับต้องวางแผนดีๆต้องหาที่พักอะไรไว้รอเลยนะครับทุกคน นะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวนะครับก็มี FC แฟนคลับเนี่ย นะครับส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มก็ นะฮะ ครูหมอนอิงผู้ดูแลในดวงใจใครหลายๆคน FC หนูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะครับ สุดยอดมากๆนะครับนะ ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวอิมจะเอารูปลุงแมนกับอุ๋งอิงเนาะมาฝากทุกคนก็แล้วกันครับซึ่งเขาถ่ายด้วยกันเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็มีทางด้านครูหมอนอิงด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ